สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ มาชมสวนทุเรียนลูกชาย เห็นดวงตะวันขึ้นอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางสวนทุเรียนนะคะ โอ้โห
สองมา นี่ละรุ่นนี้ละจะได้โลละสองร้อยรุ่นแรก
อ๋อ เขาบอกว่า
ได้รุ่นนี้โลละสองร้อยเชื่อสิได้เงินสักบาท
เขาบอก ทุเรียนปีนี้ออกน้อย
<laughs>
ทุเรียนปีนี้ออกน้อย เพราะราคาต้นๆนั้นราคาจะแพงมาก
อ๋อ โอ้
เขาบอก
บัดนี้ลูกหนึงบ่แม่นสิโลเดียวเดะบัดนี้
สองโลสามโลเนี่ย
อืมสองโลสามโล
ตกพันหนึ่ง อืมตก
ลูกนึงอย่างน้อยเป็นพัน
ตก เออเกือบพันแปดร้อยกับพัน
อืม
อืม
ถูกละพัน
<laughs>
เป็นเงินเป็นทอง เพราะว่ามันสองตัวออกรุ่นแรกเลย
อืม
อ่า
พอช่วง
ได้มาดูแล้วทีนี้ก็ไป ไปเรียนรู้ไปทำของตัวเองให้มัน ได้แบบนี้
<chuckles>
เออ ได้มีเขาเรียกว่า
อืม
แรงบันดาลใจ
หน้าโคตรข่อยคือ
เริ่ม
ไกลคักเทยเนาะ
นะป่ะ แรงบันดาลใจนะ ได้มาเห็นนะ
อุ๊ย อันนี้ก็ออก ออก ออกออก
ขนาดต้นขนาดมันต้นน้อย
ออกนี่ได้นี่ ออกยอดได้นี่
ไม่ใช่ว่า
อืม
นี่นี่ออกยอดได้นี่
แรงบันดาล
ต่อยอด
ยอดได้นี่
ใจ
ออกยอด
ไม่มาศึกษาไม่มาดูของจริง จะท้อนะ ทำทุเรียนน่ะ
ขนาดตัดยังไม่
ใช่
เนาะ
ยัง ยังไม่ตาย
ต้น
ยังออกยอด
ตัดรักษา
อืม
เลย
ตัดรักษา
ใช่ไม่ตาย
อ๋อ
แต่อยู่กันทรลักษ์เขาก็เฮ็ดงามคือกันเด้ตอง
ครับ
แถวกันทรลักษ์อะเขาทำสวยเหมือนกันนะ
ก็คนจันทร์นี่แหละครับไปสอน
อ๋อ
อืม
อืม
ไปที่ชื่อนุอะไปบุกเลยตอนเนี้ยพี่นุนี่เก่งมาก
เข้าไปแถวอัน จันทรมน่ะมีแต่สวนทุเรียน
อะ
อืม
อื
ทำได้
ม
ผมบอก ผมบอกแล้ว
ทำได้คน
ผมเห็นที่ยางชุมน้อยมันมียางผมเห็นต้นยางผมมองว่าทำได้
ต้องขยันต้องเรียนรู้ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
อยู่ที่ว่าเข้าใจทำหรือเปล่า
ในชุมน้อยจริงๆแล้วเขาไม่เขาไม่ปลูกเยอะยางไม่ปลูกเยอะไงเขาปลูกหอม
เก่งเอง
ลองทำแบบที่ผมบอกอ่ะ
ถ้ามัน
ตัวเองเก็บ
ปลูกทำทำนาน่ะไม่ต้อง
เก็บลูกทุเรียนไปฝากเขามั้งไง
อะไรเยอะ เริ่มต้นไปก่อน
นี่
ปลูกหอมหมู
คนนี้เข้ามาเยอะ
ยายนอง
ปลูกหอมปีได้ปีละเจ็ดแปดแสนถ้าก็ดีใจเรา
เก็บดอกลูกทุเรียนไปฝากเขามั่ง
อืม ไม่
ที่มันหล่นๆเนี่ย
ไม่ไม่ให้เขามาดูเอง
ปลูกไปก่อนสิบต้นอย่างที่ผมว่า
ให้เขามาดูเอง
จะได้รู้ว่ามันยังไง ต้นเล็กมันป่วยอย่างเงี้ย
เนี่ยสองปียังไม่ถึงเท่านี้ของของของผู้หญิงเนี่ยเนี่ยยังไม่ถึงนั่นเลย
เก็บ นี่นะต้องเก็บยอดให้ได้นะ
อืม
ถ้าเราเก็บ
ต้นเล็กกี่ปีเนี่ยตอง
ปีปีนิด
ปีนิดๆ
ปีนิด
อะไรโซ่ให้คนมันหดสวน
อืม เห็นไหม
ๆ <laughs> เป็นห่วงต้นทุเรียนไปเลย
เออ
อาที่ติดป้ายแดงนั่นคือแบบว่ายังไม่เอาลูก
โอ้เปียก
ยังไม่เอาลูกมันป่วยด้วยไง
มันป่วย
อ๋อ ตอนนี้คือ
ที่ติดป้ายแดงไว้
เออ
นี่มันต้องจอมันต้องรับการรักษาแบบนี้
นะไม่เอาลูก มันป่วยมันต้อง
โอ้ราคาแบบ
ติดป้ายแดง
ต้องดูแลต้น
นี้วะ
ติดป้าย
ก่อน
ติดป้ายแดงจังบ่
แดงไว้
อ๋อ
ต้องดูแลต้นก่อน
ถ้าเราไม่ติดแล้วเดี๋ยว
ให้ต้นแข็งแรงก่อน
เออใบใบมันจะแห้งแบบนี้แหละ
เวลาคนคน คนงานเขา
พี่ว่า
อืม
จะพ่นยาอย่างเดียว
เขาไปจิ้มใบแห้งบ่
ไหนฮะ
อืมใบแห้ง
ใบแห้งนี่เขาเรียก sunburn
ใบแห้งแล้วก็ใบร่วงลง
ใบแห้งนี่ sunburn มันเกิดจากแดดร้อนมาก
อืม
แดดร้อนมากวิธีแก้ก็ต้องรักษาความชื้น
น้ำ
อืม
ต้องคุมดินต้องมีน้ำถ้า
ให้น้ำ
เอา
เกิดว่า เพราะเนี่ย
เอาฟาง
ตอนช่วงที่มันเดือนที่ที่แล้วที่มันแล้งมากๆอ่ะ ผมให้น้ำวันหนึ่งสามรอบ
ไปจิ้มได้โศกยาวอยู่ประกอบมันรอบ
ให้เช้า
ออก
ให้เที่ยงแล้วก็ให้
สอบ
นั่นละ
เย็น
ดึงเขาสอบดึงหญ้าออก
นั่นละ
ไม่ต้องเลยครับ ปล่อยไปเลย
เออ
เพราะว่าหญ้ามันจะช่วยคุมดินเด้
อืม
เนี่ยผมตัดหญ้าผมเอาคาดหญ้ามาใส่โคนเนี่ยคุมดินมีปุ๋ย
อนุญาตหรือบ่บ่อนุญาต
เอา
บอยยังไม่อนุญาต <laughs> ของเขา
อะไร
ไม่รู้เป็นไง YouTube เขา
ไปตรงไหน
เออซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังใช้ไม่คล่อง
โทรศัพท์ใหม่
บางทีเขามีอาการป่วยทางรากทางอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันจะเอา
อืม
วิธีวิธีรักษาวิธีเดียวคือ การรักษาความชื้นให้น้ำ เคมีไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ใส่ปุ๋ยคอกอ่ะ ดีที่สุด
ให้น้ำก็ใส่ปุ๋ยคอกเด้อพ่อเจมส์
เนี่ยถ้ามันป่วยอย่างเงี้ยเราต้องขูดแล้วก็
จะใส่ได้ยังไง คนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาเรียกว่าฝังเข็มฝังเข็มคือให้ยาไปรักษาโรค
ติดเชื้อราติดเชื้อโรค
ไม่เห็นมี
เขาอะ ฝังเข็ม
คนนึงจะว่าจะ
ก็ไม่กล้าใส่เยอะ
เชื่อลาเนาะคนว่า
<laughs> นาน
ครับ
ไอ้คนที่บอกก็ไม่เคยทำนะแต่มาบอกคนอื่น
โอ้โห มังคุดสวนนู้น ก็ดกนะ มังคุดสวนนู้นเห็นไหม
เอา
ดกอะ
มังคุดนะครับปลูกมังคุด
เออ ฝั่งนู้นมีมังคุดมี
โอ้มังคุด
มีทุเรียน เขามีพร้อมมาแหละ ฝั่งแดนฝั่งนู้นอะของเขา
อันโอ๊ตโอ๊ตต้นทุเรียนนี่นะเด้อ
อือหือ
มีสวนทุเรียนเลย
นั่นต้นมังคุด
วิดีโอให้
ฉันนี่สวนทุเรียนโดยตรงเลยโอนเลย
วิ วิดีโอให้เขาดูดิ
ขาด
ใส่ปุ๋ยคอกกับรดน้ำ ให้ความชื้น
ความชื้นนั่นแหละ
อย่าให้แฉะ
จะให้แฉะ
อย่าให้แฉะแต่ว่าให้มีความชื้น
ให้น้ำพอ แต่ไม่ให้แฉะ มีน้ำขังต้องขุดคูระบายให้น้ำออก
จ้ะ
ปุ๋ยต่างๆ
เอาแค่นี้นะเอาเดี๋ยวนี้
ต้นพืชอะไรอย่างเงี้ย หญ้าเนี่ยจะต้องตัดแล้วเอามาพูนโคนไว้ ให้มันเป็น เป็นปุ๋ย อืม
ต้องให้เป็นปุ๋ยนะคะเนาะ
ใช่ เนี่ย หญ้าเนี่ย ตัดแล้วเอามาพูนไว้
เออไม่ต้องปลูกมากไม่ต้องปลูกมากนะปลูกมากได้ไหม
ไม่ ได้
เหรอ ตัดหญ้าเลย
ปก มันก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติของมัน ธรรมชาติ ต้นพืชมันก็ต้องการธรรมชาติของเขา
อืม นั่นแหละคนที่ คนหนึ่งบอกว่าไม่ต้องปลูกมาก ดินก็ไม่ต้อง เอาปลูกปลูกอะไรเขาเรียกว่าไม่ต้องปลูกมากดินเนี่ย
อืม
ต้องเอา
มันงานราก รากทุเรียนมันกินตรงผิว ผิว
อืม
มันไม่ได้กินที่ลึกนะ มันกินปุ๋ยกินน้ำตรงผิวผิวนะ เพราะฉะนั้นต้องมีพื้นที่ให้เขาขยายเพราะอะไรอ่ะ
อืม
แล้วพอถ้าปกไว้อย่างนี้นะ หนึ่งไส้ดงไส้เดือนมันก็มา มันก็พรวนดินให้เราในตัวนะ
ค่ะ
อืม
โอ้ อืม
นี่แหละ ธรรมชาติเขาก็อยู่กับธรรมชาตินะ
อืม ถ้าจะเอาขี้วัวขี้ควายไปใส่เขาก็บอกว่ามันจะเกิดเชื้อราไม่ต้องใส่
ขี้วัวขี้ควายใส่ได้ ลูกชายบอกว่าใส่ได้
อืม อืม
อืม แต่เรา
พูดอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้ใส่ขี้วัว ใช่เขาบอกว่าใส่ใส่ไม่ต้อง
ก็
ไม่ต้อง อบไม่ต้องอะไรใส่เลยก็ได้ ขี้วัว
อืม
อืม
โห รุ่นนี้
ทำไมเขาไม่ศึกษายังไม่จบมั้งก็เขาบอกว่ามันจะขึ้นราอะไร
ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้อะ
อืม
เห็นไหมอะ
อุ้ยลูกดกจัง
ต้นนี้อะเยอะมากอะ
เยอะมากเลย
ต้นนี้อะเยอะมาก
อุ
อื้
ยสะออนสะออนมากเลย
มสงสัยเดือนพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ย
สะออน
ต้นเนี้ย
เออเออ
อือหือ
สะออนมากเลย
แต่ว่าสวนนั้นน่ะมันต้นอ่อนหล่น
โอ้โห กิ่งหนึ่งมีอย่างน้อยห้าลูกอะ
อันนี้เขียวๆนี่บำรุงยาใช่ไหมคะนี่
หืม
ที่ลำต้นเขาเขียวๆนี่
ต้นเขียวๆเขาก็ธรรมชาติเองไม่ได้
หรือว่าเขา เขาเขาเขาธรรมชาติแบบว่าเขา
ไม่ได้ทำอะไรให้เขามากเลยนี่
โอ้
ตอนเล็กๆเขามันจริงๆไม่ต้องไปบำรุงอะไรมากนะ ตอนแรกๆอะ
อืม
ไปเร่งเขามากเขาก็จะ
มีเวลาผมจะให้
อ๋อ
โตไม่ได้นะ
แต่แปลงนี้ยังไม่ได้ให้ แปลงนู้นให้ระบบน้ำแล้ว ไปซื้อมาใน Lazada แล้วมันใช้ไม่ได้นี่ ที่ดูดปุ๋ยนี่
อืม
เดี๋ยวผมจะทำดูดเข้าหัวกะโหลก
อันนี้ปุ๋ยแบบนี้
ดูดเข้าหัวกะโหลกวิ่งไปนี่ ให้บางทีเรา เราใส่ไม่ทันเราก็ระบบน้ำไปเลย
มันเหยียดต้น
ทำเพื่อจะใส่นี่ไง จะใส่พวกสังเคราะห์แสง ใส่ไตรโคเดอร์มา
อ
ใส่ปุ๋ยหมักืใส่อะไร
ม
ใส่ในน้ำหดเลยมันวัน
เงี้ย
โอ้โหสระน้ำ
นี้ มาใส่ปุ๋ยเพิ่มมัน
เปิดน้ำมาแล้วก็
ทุเรียนที่รอบสระนี้ก็ยังเป็นได้ดีเลยนะ เดี๋ยวดูสิ อืม ขนาดว่าอยู่ข้างสระนะ
เนี่ยมันออกยอดเนี้ย ถ้าอยากให้งามเราก็ต้อง
สอนแต่ว่า
มีดอกด้วย
พ่นยา
อันที่มียอด
เก็บยอด ใช่ ถ้าเราไม่เก็บมันก็เพี้ยกิน
ข้างสระยังยังอยู่ยังอยู่รอด
นี่เพี้ยกิน
อ้าว
ใบใบนี่คืบหนึ่ง
พอเพี้ยกินมันก็เสีย
ใบทุเรียน
ถ้ากับว่า
นี่บ่นี่บ่
ใบมันเออคืบหนึ่งเลยนะ
ถ้ากับว่าหายไปแล้ว ต้องรอชุดใหม่
คือกลัวหมดเลย
อืม
โอเคนะคะ
อืมทุเรียน ถ้าเกิดเนี่ย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะพบกันคลิป
ถ้าเราปล่อยเพี้ยกินเขาก็อยู่ของเขาไปนั้นมีโตไม่ไปไหน
เออนั่นแหละของของของยายจิมน่ะน่ะสองปีน่ะถ้าต้นเล็กนั่นแหละ
ต่อต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะค
ต้องเก็บยอดตัวเนี้ยให้ได้
เฮ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ถ้าเราเก็บยอดไม่ได้มันก็อยู่ที่เดิมมันไม่ไปไหน
สวัสดีค่ะ
ทุเรียนนะ